คนคนข่าวรวมพลังมหามิตรจิตอาสาร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ความเป็นเมืองศูนย์กลางอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียน วันนี้มาชมกันต่อครับกับงานจิตอาสาปีที่ 3 อารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียน แม้ว่าสถานการณ์ในชาติบ้านเมืองเรายามนี้จะยังไม่ปกติ แต่พลังจิตอาสาก็ยังเหนียวแน่นยิ่งใหญ่เพื่อการร่วมกันส่งเสริมและพัฒนาอารยสถาปัตย์ไทยด้วยหลักการออกแบบที่เป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมสำหรับคนทั้งมวล เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุ ผู้พิการผู้ป่วยพักฟื้นตำรวจทหารผ่านศึก ตลอดจนสตรีมีครรภ์และเด็กเล็ก ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ทั้งในการใช้ชีวิตและการเดินทางครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ งานจิตอาสาที่เราจัดกันมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ในครั้งนี้ จึงมีแขกผู้หลักผู้ใหญ่และมหามิตรจิตอาสาจากวงการต่างๆ เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจกันอย่างมากมายเกินคาดครับ
ตัวผมเองเรียนมาหัวแทบผุแล้ว แต่ไม่รู้จักแล้วครับว่าอารยสถาปัตย์คืออะไรยอมรับอย่างน่าชื่นตาบานเลย วันแรกได้ยินคำนี้นึกว่าเป็นอารยธรรมขอมเขิมอะไรไปนู่นเลยนะครับ ก็ไม่รู้ก็ได้กฤษณะเนี่ยนะครับ ได้อธิบายให้ฟังแล้วอะไรแต่ละพออธิบายให้ฟังเราก็ รับข่าวสารทันทีเลย สิ่งต่างๆเหล่านี้เรามองข้ามความสำคัญไปเยอะนะเราไปนึกถึงแต่ตัวเองเท่านั้น แต่เอาจริงแล้วบุคคลในสังคมมีต่างๆนานานะครับ ความแตกต่างกันก็มีอะไรก็มีและความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้นในสังคม เพราะฉะนั้นผู้ใดขาดอะไรก็เป็นหน้าที่ของเราจะต้องเติมเต็มให้กับเขา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ เสด็จไปประเทศเพื่อนบ้าน พระองค์ท่านรับสั่งอยู่ครั้งหนึ่งบอกว่าการที่เราอยู่ร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย ถ้าฐานะของเราต่างกัน เราจะคบกันไม่ได้สนิทใจ เพราะฉะนั้นหน้าที่นั้นก็หน้าที่ของเราด้วยหน้าที่ของเขาด้วยต้องช่วยกัน จรรโลงให้ฐานะของทุกประเทศนั้นอยู่เท่าเทียมกัน เราถึงจะเป็นเพื่อนอย่างสนิทใจ ผมจะพูดคำนี้เพราะว่าจะนำไปสู่อาเซียนด้วย ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ดีใจที่ท่านทูตทั้งหลายได้มาในวันนี้
นี่นะครับ ยิ่งใหญ่ใจถึงกับพลังจิตอาสาของมวลมหาอารยสถาปัตย์ในงานจิตอาสา ปี 3 อารยสถาปัตย์ไทยสู่ประชาคมอาเซียนครับ
อารยสถาปัตย์
อารยสถาปัตย์ อารยสถาปัตย์ อารยสถาปัตย์ อารยสถาปัตย์ครับ
อารยสถาปัตย์ครับ
อารยสถาปัตย์
โอ้ดวงจำปา เวลาสมนอง นึกเห็นผ่านสอง มองเห็นหัวใจ เฮานึกขึ้นได้ไหนกินเจ้าหอม